เอาวันนี้จะมากินก๋วยจั๊บร้านกุ๊กต่ายอาหารตามสั่งในตลาดโต้รุ่งในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยนะครับผม เป็นก๋วยจั๊บอุบลนะครับผม ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ครับ ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตลาดโต้รุ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ มีอาหารมากมายนะครับ หลายอย่างถัดไปนะก็จะเป็นร้านข้าวขาหมูนะครับ พวกข้าวราดแกงก็มี พวกกระเพาะปลาก็มีครับฝั่งด้านนู้นก็จะขายพวกกระเพาะปลาก็มีฝั่งด้านนู้น เด็กน้อยนักเรียนมากินเยอะครับ <coughs> พอช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงไปนี่พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาทยอย เปิดร้านขายของนะครับ ในตลาดโต้รุ่งแห่งนี้นะครับ ก็ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ก็จะอยู่เขตถนนชัยสุนทรนะครับ ในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ถนนชัยสุนทรในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถ้าใครอยากจะมากินมากินได้เปิดทุกวันนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมากินก๋วยจั๊บที่ร้านกุ๊กต่ายอาหารตามสั่งร้านนี้แหละนะครับ แม่ค้าบอกมา โฆษณาให้ <laughs> บอกให้มาถ่ายรีวิวให้ ก็เลยได้มานะครับ ก็ไงก็จัดไปให้กับแม่ค้าแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ผมก็มีนะมากินข้าวนี่ประจำพวก เอฟ ซี เด็กเด็กน้อยนักเรียน นะครับ ผมก็จะนั่งกินข้าวอยู่ในศาลา ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้มันก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับสองโซนฝั่งด้านล่างเดินลงบันไดด้านด้านล่างฝั่งด้านที่มือผมชี้ไป ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งเหมือนกันนะครับผมหลายร้านเลยร้านก๋วยเตี๋ยวก็มี ร้านส้มตำก็มีนะครับ <coughs> วันนี้มาดูเมนูกัน มีต้มยำด้วย ไม่ว่าแต่ ขายก๋วยจั๊บอย่างเดียวนะครับอย่าว่าแต่ขายก๋วยจั๊บอย่างเดียวมีหลายเมนู ตามป้ายเลยครับ นี่ป้ายเมนู ตาม เฮ็ดให้เพิ่นก่อนบ่แม่ค้าอ่านบ่ เฮ็ดให้เพิ่นก่อนเนี่ยเนาะ ครับผมของผมเอากระจับเด้อ เออเอากระจับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวร้านถัดมามาดูกันร้านถัดมานี่ก็เป็น นะก็จะเป็นร้านข้าวขาหมู นะครับข้าวขาหมู ยายขายข้าวขาหมูตไอเปิดขายทุกวันใช่ไหม ขายซุมื้อเลยเนาะ เอายายขายจานจักบาทยายเสีย จานละห้าสิบบาทครับ นี่ข้าวขาหมูเพิ่น ไม่ใช่ขาหมูโตๆเลย ครับข้าวขาหมูข้าวหมูแดงก็มี ร้านถัดมาร้านนี้ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ สวัสดีครับผม <laughs> ขอรีวิวหน่อยนะครับผม <laughs> ของช่อง YouTube <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แววหวานเย็นตาโฟครับร้านนี้ชื่อร้าน โอ้หลายร้านครับขี้เกียจเดิน ทั่ว นี่มาดูทำก๋วยจั๊บกัน ร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยนะครับ ผมเคยมากินครั้งหนึ่งอยู่ อร่อยมาก อืม ใส่น้ำซุปนึกว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
จัดร้านท่านนี้แล้วลูกค้าเขาก้อม
อะไรครับ
จัดร้านท่านได้ลูกค้าเขาก้อมมันก็เลยจังสิล่ะค่ะ
โอ้บ่
บ่ขายก็บ่ได้ต้องขายตอนแต่หัวค่ำดึกมาจังหน่อยมันบ่มีคนแล้ว
อ๋อ ครับ อ๋ออันมือมือขึ้นนี่มือขึ้นนี่อันมีคนมาซื้อกินหลายป่ะครับ
เพื่อนกะขายดีอยู่ค่ะ
โอ้โอ้ อืม
เพื่อนนี่ก็ปกติอยู่ค่ะขายดี
ผมกินเบิ้งแม่ว่าผมติดใจเลยว่า เสียไปดีผมขี่รถตามหาร้านก๋วยจั๊บเส้นแบบนี้มัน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 หายากไหมผมมักแต่ก๋วยจั๊บเส้นยาว มันไปไปทางหน้ามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ก็มีแต่ก๋วยจั๊บเส้นใน เส้นอิหยังว่าเพื่อนไหมเป็นเส้นใหญ่ๆกลมๆอ่ะ
จับเป็นเป็นร้อนแม่นบ่
เออนั่นแหละผมเลยบ่มักเส้นแบบนั้นนะ เป็นเส้นยาวยังก๋วยจั๊บอุบลจังซี่มันกินง่ายมันแบบผมมักถนัดแนวนี้ แล้วมันใส่อย่างเนี้ยมีเกลืออยู่เลยครับท่านผู้ชมพี่น้องแบบมีตีนไก่พร้อม ตีนไก่พวกกัน
เลือดหมูเด้งหมูยอ
อ๋อครับ มีพวกอันนี้พร้อม เอากล้องหน้าตาสวยๆไหมครับ มาแล้วก็จัดจัดให้เลย <laughs> ติดใจเลยมากินอีก <laughs> มือหน่ะมันแสบอยู่ <laughs>
ฉันแยกมาหลังบ้านเองเองเขาลงมาเขาเหลืออยู่น้อยเดียวนึง อ่าตำบักหุ่งสั่งเขาไปแล้วใจเงิน เอากับอ๋อสั่งเขาตรงนี้นะ
อันอันที่จริงแล้วว่าใส่ไข่ได้บ่ไหมค่ะ
บ่ใส่ไข่ก็ได้ค่ะ
ผมผมมาใส่ไข่เด้อ
แต่ก็เพิ่มหมูย่อให้หมูเด้งให้จ้ะ
แม่นบ่ อ๋อครับครับครับ อืม โอเค
ได้แล้วนะ
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวที่นี่มีเลือดอันนี้เลือดหมูเลือดไก่ครับนี่
ไก่ค่ะ
อ๋อ
เลือดไก่แล้วก็ขากับหมูเด้ง
อ๋ออ๋ออันนี้เลือดเลือดไก่นะครับมีเลือดไก่แล้วก็จะมีจะมีตีนไก่นะครับท่านผู้ชมใส่ด้วย นะครับ ตีนไก่ถัดไปก็เป็นตีนไก่ใส่ให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันเออ เดี๋ยวมันมีหมูเด้งด้วยเนี่ยเนี่ยหน้าตาก็จับ นี่นะครับหน้าตาก็จับเดี๋ยวเราปรุงเครื่องก่อน เนี่ยเครื่องปรุงนี่อยู่นี่ครับ พริกผงอะไรอยู่นี่ เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนครับ ปรุงเครื่องแล้วก็ชิมดู แต่บางครั้งก็จับแบบทำพอดีมากผมจะไม่ปรุงน้ำปลาก็มีนะครับ จะใส่แต่พริกผงก็มี เดี๋ยวดูรสชาติจะพอดี ก็คงจะใส่แต่พริกผงอย่างเดียว ที่นี่ใส่จะใช้ไม้ตะเขียบก็ได้นะครับ ใครที่ชอบไม้ตะเขียบ หรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ คิดว่ารสชาติพอดีนะ คือไม่ต้องไป ไม่ต้องไปปรุงน้ำปลาอีกครับ ใส่พริกไทยป่นแค่นิดเดียวก็พอ นะครับ ก๋วยจั๊บ บรรยากาศ ถ้าเรากิน อย่างเงี้ยเนี่ย เรากินเพื่อแบบ อุ่นท้องไว้ก่อนเฉยๆลองท้องถ้าค่ำมาก็น่าจะกินข้าวเหมือนเดิมแหละ นะ <laughs> ครับ เนี่ย เขาจะใส่ตีนไก่ด้วยนะครับ ตีนไก่ แล้วก็หมูเด้งเนี่ย ตีนไก่ใส่หมูเด้งด้วย นี่ครับตีนไก่ครับ โครงหมู ก็เลือดไก่นะครับเลือดไก่เป็นก้อนเลย นะครับ หมูเด้ง นะครับรสชาตินี่อร่อยนะรับรองว่าอร่อยครับลองมาซื้อกินกันดู ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว ใส่แต่พริกผงพอ ไม่ต้องใส่น้ำปลา เส้นก๋วยจั๊บเขามันเส้นเล็กดีนะแต่รสชาตินี่โอ้โห กลมกล่อมมากเลย ซดเข้าไปครั้งเดียวนี่ซดน้ำ ครั้งเดียวนี่หอมเลยครับ ใครกินจะรู้ว่าไม่ต้องปรุงน้ำปลาเพิ่ม ใส่แต่พริกผงอย่างเดียว อืมลืมไปใส่น้ำส้มนิดนึง นะครับเรียกไก่ มีกับข้าวหลายอย่างให้เลือกครับตลาดโต้รุ่ง จังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้ ถ้าใครมาไม่เป็นก็ถามก็ดูได้แถวถนนชัยสุนทรนะครับ แถวถนนชัยสุนทร ในเมืองกาฬสินธุ์ เขตถนนชัยสุนทรครับ อืม ตีนไก่เขากินแบบ ต้มอ่อนดีมากจนละลายในปากเลยครับ อืม อืมโครงกระดูกหมู แล้วกัดไปกัดมา